น้อง ไปไหนเนี่ย
อ๋อจะไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์
เล่นฮาร์เบอร์แลนด์
เธอถ่ายไปสิ
อ๋อ ข้างในนี่เหรอ ตอนนี้เขาให้ใส่ถุงเท้าก่อนใช่ไหม
ไป ไปเลยนะ บ๊ายบายเดี๋ยววันนี้จัดมาให้เต็มเลยนะ ไปคือ อ๋อพอดีเราจะลงคลิป YouTube อ่ะ
ไปดูดิไปดูดิ ไม่ดูเหรอ ไปดูทำน้อยข้างล่างไม่มีไปดู
อ้า <laughs> สกาย อยู่ไหน เอ้าไปอยู่นั่นทำไม เธอจะไปไหนทะเลอยู่ทางนี้ เธอขาฉัน เธอแล้วขอลงคลิปใส่ YouTube หน่อยหน้าเธอ อะไร ว้าว ไปหาสกายแล้วนะ เธอ เธอรีบลงไปเร็วนี่แหละ หันไปด้านไหนด้านเธอเหรอ ใช่หน้าเธอเธอจะหันทางไหนก็ได้หันหน้าเธอหรือว่าหันหน้าทางเธอก็ได้ ใช่ ลาลาลา แต่ที่ก็มาให้หนูดูเธอไปเราจะไปเราจะไปสไลเดอร์ลงบาสเกตบอลแล้ว ไปเร็วไป ไปด้วยกันไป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  นี่เหรอสไลเดอร์นี่เหรอ อันนี้ ไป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  เธอเอาสีแดงเหรอ หนึ่งหนึ่งสอง
ไม่ถ้าไปเอาสีขาว
หนึ่งสองสาม
ลองนอนเนี้ย
ตรงนี้มืดจัง มืดมาก น้องเชอสู้สู้ ถ้าใครแพ้ใครแพ้ต้องเลี้ยงไอติมโอเคไหม ก็เท่าไหร่แล้ว
แต่อยู่เลยค่ะน้อง
โอ้ยน้องเชอได้สามแต้มแล้ว
ได้สาม น้องที่น้องอยาก ใครชนะ น้องชนะ
น่าสงสาร
น้องหายไปไหนแล้ว
เขาเก็บ พอหมดเวลาก็จะหายอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวถ้าหยอดเหรียญ
สาม
เหรียญที่แม่นะ จะหมดเวลานะ
หมดเลยหมดเวลาแล้ว
ได้ไหม
อุ้ยจบแล้ว
น้องต้องหนีบหัวมันลูกให้โดนหัวมัน
เกือบแล้ว
ไปอีก ใช่
นี่มันนี่
นี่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  นี่เหยียบตรงนี้
เย้ มาต้องหนีบตรงนี้เหรอ
อืม
เก็บแล้ว
มาไม่ได้ตรงนี้ว่ะ ได้แค่นั้น
มันสุดได้แค่นั้น
หัวจัง
อุ้ยเกือบได้แล้ว
ไม่รู้แล้ว
ทำยังไงอะ
อ๋อน้องต้องคีบหัวมันลูก
แม่นอนรู้แล้วมาน้องยิดนอนรู้แล้ว
ต้องคีบหัวมัน คีบตรงหัวให้มันโยโยให้มันยก ไม่ได้ลูกต้องคีบหัว
ไม่ได้ เห็นไหม
ทำไมอ่ะ
คีบหัวคีบหัว
หนีบโดนหัวไม่ได้
เหรียญนะหมดยังไปแลกมาไป
หมดแล้ว
เดี๋ยวแม่ไปแลกเหรียญให้เล่นยังไงอะ คุยยังลูกต้องคุยยังมัน คว้างให้โดน เอ้ยอ้าวใครจะได้คะแนนเยอะกว่ากันต้องเจอสองตัวแม่สองตัว แม่สามตัวแล้ว แม่สี่แล้ว แม่ห้า <laughs> อ่าหมดเร็วเร็วเอาใหม่รอบที่สองเริ่ม เอ้ยต้องเจอแม่นว่ะ เจอแม่นว่ะ <laughs> ข้างล่างลูกข้างล่าง นั่นแหละแถวล่าง เอ้ย หมดเวลา ใช่ไหมหมดเวลาแล้วใช่ไหม หมดเวลาแล้วลูกบอลไม่ออกมาแล้ว Game over
อันนี้คุ้มนานมาก
หมดรอบแล้วป้า ยิงให้โดนตุ๊กตาข้างใน กดย้ำๆลูก น้องต้องยิงให้ได้ร้อยห้าสิบอ่ะมีคนยิงไว้ร้อยห้าสิบ
อ้าวหมดเวลา
หมดเวลาเหรอ
แป๊บเดียวเอง
หมดเวลาแล้วลูกโอเค
ใช้เนี่ย
เจ็บมือเปล่าลูก หมดเวลา
อะไรอ่ะ
อะไร นี่น้องหมุนตู้
ได้น่ารัก
เขาเรียกตู้อะไรเนี่ย
ตู้ชากระปอน
กระชับปอง ดูของพ่อที่ได้อะไร
ได้ขอให้พ่อได้อย่างสไปเดอร์แมนนี่สไปเดอร์แมนตัวนี้ อย่าเพิ่งแล้ว
งั้นรอก่อนเราตรงนี้ไม่หมดเวลา
ว่า หมุนได้เลย หมุนลงแล้วพ่อลงแล้ว
ลงแล้ว ได้อะไรวะ
อุ้ยไม่ได้
ได้ตัวอะไรอันเนี้ย
น่ารักใส่แว่นด้วย
เออ อันนี้ให้แม่
ให้หมาใส่แว่น
ไม่เอา
โอเค
ด้วย
ให้พ่อ
เฮ้ย
ของพ่อ
เอาไว้ตั้งหน้ารถทั้งสองอันเลยนี่น่า
ไว้ตั้งหน้ารถเอาไว้
ให้
รัก
ตั้งหน้า
พ่อเพราะว่าพ่อเป็นคนได้
เอาไว้ตั้ง
อืม
เป็นตัวของผู้ชาย
หน้ารถ
หมา
พ่ออยากได้นี่อ่ะ
มันไม่มันไม่มี
ว่า
นี
มีไหม่มีเหรอ
เนี่ย
มันคือชากระปอน
นี่มีนี่ด้วย มีเยอะแยะเลยอ่า
สไปเดอร์แมนน่ารัก
แต่ว่าน้องอยากได้ตัวนี้พ่อ
ไม่อยากได้เจ้าหญิงไอ้ดิสนีย์อ่ะ
น้องอยากได้ตัวนี้ อยากได้ตัวไหนวะ ก่อน มันกดไม่ออกได้
สแกนก็ได้นะเนี่ย
สแกนอย่าสแกนอ่ะ
สแกนได้เหรอ
ใช่
อย่าสแกนอย่าเอาอีกเอาอันนี้
อ๋อไม่ได้นี่หว่าเฉพาะแบงค์
เฉพาะแบงค์เท่านั้นลูก
พ่อมานั่งกับน้อง แล้วบอกว่าพ่อได้ชากระป๋องเหมือนน้อง
กินอะไรเนี่ยไอติมเหรอ
ไอ
กินไอศครีมเหรอ
เค้กไอติม
ไอศครีม
อุ้ยน่ายับปัดเลย
อืม
อ่ะ
ค่ะ
เอาอะไรอะช็อกโกแลตเหรอ
เอาช็อกโกแลตกับอันนี้
ไม่กินอันไหน
เอาอะไร
กินอันนี้กับอันนี้
อัน
กิน
ไม่ใช่
เดียวเลย
อันเดียวพอ
เอาช็อกโกแลตแล้วกัน
โอเค
เอาช็อกโกแลตนะ
เอาอันนี้นะ
แต่ว่าไม่เอาบลูเบอร์รี่นะ ใครจะกินบลูเบอร์รี่ก็กิน
พ่อไม่เอาอ่ะ พ่อกินกับแม่ได้ไหม
ใช่
ไม่พ่อกินกับน้อง
โอเค
เออกินเลย
อืม ไม่เอา นะมัม กินแย่ไม่กินนะ อืม
อิ่มยัง
กินแล้วทอนโปแล้วอืม
ท้องโบแล้วอ่ะ ไป
นะ ผัดพ่อนี่ชากระปน
เออ กัชปองไม่ใช่ชักกระปองมาทางนี้ลูก
เอ๊ะ ชากระปน อยากได้แก้วนี้กลับบ้านอ่ะ
ไม่ได้แก้วที่ร้านเขา
<laughs> ไป เจ็บขาเจ็บเล็บหมดแล้วอ๋อเจอสไปเดอร์แมนด้วย
พลาสติก ไหนอะ
นี่หนอะไรเนาะ คืออะไรอ่ะ
อย่าหยิบอย่าหยิบเดี๋ยวทำเขาหล่นลูก เราดูเราเลือกอันไหนที่เราเอาเราก็หยิบไปจ่ายตังค์
ถ้าหมัดจิตไม่เอา
มาเก็บไม่เอาเอาอะไร อันนั้นเท่าไหร่อ่ะมันคืออะไรอ่ะ
มันเล่นเป็น
มันคืออะไรอ่ะ
มันเล่นเป็นเล่นรูปหน้าคนมันเล่นเป็น
โอเคไปจ่ายตังค์
หมัดจิตไม่เอา
มาเก็บไม่เอานะเอาอันนี้นะ
ไหน
มาเดี๋ยวพ่อไปเก็บให้
เอาหมัดนี่
โอเค สแกนจ่าย
ลองใส่
ใส่ได้หรอ
ลองใส่ดู ก่อน
มันจะหลุมไหมอ่ะ
เท่าไหร่ น้องอันนี้มันใหญ่ไหมอะลูก เล็กเปล่า
อืม เล็กไหมอะครับตอนนี้มามา
ครับเปล่า
ครับ ใส่ได้
ใส่ได้
เขาเลือกเองด้วยนะ หยิบเองด้วยใส่ได้
รู้ ใส่ เดินได้เปล่า เดินล้มนะ
รวมไหมอะอันนี้เบอร์อะไรอะ อันนี้เล็กประมาณ
แค่นี้ก็มี ใช้ไข่ แล้วมันเป็นสีชมพูอ่อนนะสีชมพูเข้ม
มันจะคับไปไหมอะอีกแป๊บหนึ่งมันก็คับไหมอะเดี๋ยว
สรุปเอาคู่นี้ ใส่วิ่งได้ด้วยเห็นไหมกระโดดได้ด้วย
อ่ะน้องไม่ใส่ไปเลยเหรอคะ
ใส่ไปเลย
ใส่เลยแล้วถอดไหมถอดทำไม
ใส่ไปเลย
คิดว่าจะต้องใส่ถุง
อันดับนี้ค่ะนะคะก็ได้ค่ะ ใหม่โอเค
โอเค
ค่ะสวย
สวยเลย
อ๋อเหรอ
สำหรับวันนี้กลับบ้านก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย